ข้างหมอเขาแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้หาโมงกว่าเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามันแจ้งแล้ว สบายดีทุกคน สบายดียามเช้าๆพี่น้อง ฝ้าว ใส่เสื้อแขนยาว นุ่งส่งขายาวพี่น้องเอ้ย พอดีแท็กโทรหา เพิ่นว่าเขาไปหาเฮ็ดก็เด้อเพิ่นว่า นี่ในไกลๆนี่แหละพี่น้องไกลๆเถียงนาเฮา ใส่เฮ้ย เสียมพอบ่เอาเขา เอาเอาเอามา เอาเสียมกับอันของกระตาเนี่ยมา กล้องนะ ตะลึงบาดเนี่ยเอายืนนั่งงงในดงเห็ดบาดหมู่บ้านเจ้าเฮากาอยู่มันธนพลเอามากล้องเจ้านั่นอย่าเก็บ เอา มากล้อง พี่น้องยืนงงในดงเห็ด
ใช้ภูมิ
ในกระตาเด้เอาปลดล็อกให้แน่มือบ่ว่างนี่ ไม่ใส่
นี่
มายืนงงในดงเห็ดพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเพิดเลยนี่นี่ อืม อืม
ใส่
อืม
มาปะจิลืออยู่อ๋ออ๋อ
นี่นี่ ผู้ผู้
จัดอ้า
ผู้หีบเก็บหีบเก็บ
พอมึงไว้แน่ พี่น้อง
มือที่สามใช่ไหม
มือที่สามสิมาพี่น้องมึงแน่
กำลังพอ
ก็อยากเห็นแบบอันอันนั้นนะเฮ้ยเลี่ยนๆอะไรอยากเห็นภาพหน้าปกนี่นะ
ว่า เรียนกับพัชนีนะ
เปิดให้ดูค่ะ
อืม
โอเคเปิดอีก
อืมผู้ผู้เอาตัวผู้ ผู้เนาะ ผู้ผู้เฮ็ดแน่มึงผู้ผู้ ผู้ผู้
มีแต่เห็ดพี่น้องขาวๆในกล่องพอแน่นคุ้ม ไปไปเฮ้ยไป นี่นี่นี่ก้อนนี่
น้ำผู้
แม่นเบิดเลย มันติดทางเลยได้ในทางเขาเฮือนเขานี่นะ โอ้ยยุงกับพ่อยุงบ่ได้ถือนะ กินมือข่อย พาดพี่น้องเอ้ย
ใส่เสียมขุดเลยเด้อพี่น้อง
เอาออกนอกนะคันทงนะเฮ้ย
ทุ่งใส่
ทงในเอิกจ้ะนะเอาออกวางทางนอกนี่นี่เฮ้ยนี่ นี่เฮ้ยนี่
อืม
นี่นี่นี่
แม่นหมดน่ะหมู่ใหญ่
บ่ได้ถือขาตั้งกล้องมาเก็บนำกัน
ไปทำไม แต่บ่ถือมา
โว้ย จะหาบ่บอก ลายอีหลีเด้อพี่น้อง ลายแห้งอันปีนี้เขาอันนี้นี่เขาเคยเก็บ ปีแรกมันบ่ได้ออกนะเนาะ
อืมอืมอืม อืม
เปิดอีกดูอืม
มาแล้วเจอเลยนี่
วานมันทันผลเลยเนาะเขาก็เข้ามาเนาะ
ข้อยเห็นดอกนั่นวาน ข้อยเห็น
แม่นบ่
ข้อยเห็นจริงๆเออ
เจ้าคือบ่ว่าซะ
บ่ว่าแล้วมันเนาะ แนวเข้ามาเขามือ
ปีเท่าแม่โซ่นั่นได้สองปีเลยเฮาเก็บกับมันแม่น้องอายกับมันจีดำน้องแคทถือโคม
กี่ตาสองตา
ได้สองตานั่นนี่นะ
ข้อยละเห็น
เห็นยามแรงเนาะเฮ้ยเนาะถือโคมมาเก็บ ยุงกินหน้าผากเขาเลย นี่นะดอกนี่เหยียบเรียบร้อยนี่ เก็บก่อนจังเข้าไป
มันน้อยนั่นนี่เรายังสิได้เก็บลำอีกอยู่
อืม ปืนเฮ้ยปืนคอยนี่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  คอยปืนเขาอย่าเพิ่งย่างเขามันจะเหยียบ
น้ำ นี่ เอาแม่นหมด นี่
ไม่ใช่ปืนออกมึงดู
อืม
พูดพูดปืนออกอีกเออ
อืม ไฟบ่ไหม้
ข้างหมอเขาเอาไว้ลูกสาวก็ยังบ่ได้ลูกแต่บันนอนเพราะว่าตอนนี้ห้าโมงกว่าพี่น้อง มา
คิดว่าสิหมู่ใหญ่บ่
โอ้พี่น้องเอ้ยโคตรม่วนเลย โอ้ ใส่หลายอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ยเบิ่งเสียงผ่านบ่ เออ
อืม
<laughs> เออ อืม น่าจะออกถั่วเบิ่นหน่อยเนาะ
ทั่วฮะ
เฮ้ยเอาทางนี้ก่อนดิ
เฮ้ย เอามาอีกสิเหยียบเพิ่น
โคตรลายเลยพี่น้องเก็บเห็ดมวนๆมันๆดอกใหญ่ดอกน้อยนำกัน หมูโคตรใหญ่เลย
มันเพาะมือ
หมูแหลกแหกมันเห็นตีหาพี่น้องเลยเนาะ โอ้ เห็นตีหา ยุงก็กินมือ ไม่ได้ใช้ถุงมือ จับเผื่อจับกล้องแล้วนะมือโพงเบิดพี่น้องเลย
เฮาบ่ได้ขุดหมุนเลยเพราะมันอยู่ยังอยู่ใกล้เฮามัน จะต้องลงมาหาเบิ่ง
ไก่แห้งเลยนะในเสิงของงัวเขาเนี่ยเปิดมึงดูในเนี่ยนะ มีปะ
อืม อืมก็หักเบิด
เอาสิลึกๆเนี่ย
ขุดเอาก็เด้อพี่น้องเอ้ย
พูดแต่เขาบ่ได้เอาอันนั้นมาเด้บ่ได้เอาหากมัน โอ้ยุง
อืมมันก็ใหญ่อยู่
ดอกใหญ่ดอกน้อยอ่ะ
มันเขาก็เกิด นี่นี่นี่ เออ
เปิดดอกน้อยเฮ้ย
มันยังน้อยแฮง
เออ เปิดออก
มันมันกำลังเป็นหัวกระสุน
อืม เห็นแต่แขนเสือเจ้าสองเจ้าก็ได้ อ๋อ
แม่นหมดเลย
เออ
ผู้อ๋อผู้
ฮะ
ผู้
อยู่ในพวกก็มี
นี่นะน่ะผู้
โอ้ยยุงเฮ้ยเอ้ยไปไป ยุงกินก่อนเลย
โอ้ยไปปะปิ
ไปไว้ไว้ บ่ไหวเลยนี่ ยุงกัด เอาคัดไว้ในที่เครือก็ได้ คันกับพอคันพี่น้องเอ้ย
ขาจะมันก็บอก
ก็ ยุงมันหิวเนาะมันบ่เห็น
ถ้าเบิ่งมัน อยู่ มันงามเก็บขึ้นมาไว้
นะพอมึงตบยุงให้ข่อยแน่นอนผากนี่
คือบ่ใส่ยังมาวะ
หมวกอยู่ห้องน้ำสัก
ว่ามันสิเก็บเบิดง่ายเลยนี่
เอาซะเอา อย่างเมื่อเขาเดียว
ขาลงก่อน
เดี๋ยวเมื่อเอาหมวกกับมัน ขาตั้งกล้องก็เลยพี่น้องกับเสียมอีกดวงหนึ่ง
โอ้
มาหอดแล้วพี่น้องพร้อมบวก ได้ทั้งเสียมได้ทั้งขาตั้งกล้องทั้งหมวก ทั้งถุงมือ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าที่เอาสูบยาจากมือเขาจะเอามาจากมือเนาะ
เนาะเฮ้ยลืม ได้เสียมสันมาพี่น้อง
อืมเดี๋ยวมัน กราบสบายดีเด้อพี่น้อง ให้สบายดียามเช้า ยามเช้าก็มามา
เก็บไว้เก็บไว้อย่ามือที่แปด เทียมทางซ้ำ ตั้งกล้องมันสิบ่เห็นนะพี่น้องมันสิบ่เห็นอันเฮ็ดนะ
ยินดีนะ
มันบ่เก็บซอยกันผันเฮ็ดได้ได อ้าว
นี่ก็
ล่ม ของเครือ
ไปยังอันนั้นมัน
ขอขึ้นมาทีแล้ว
นี่นะเหยียบมาเลยนี่มูลเลย
อ้าว
อ๋อ ปุ๊บ
มุนอุ้ยปุ้ยเพราะอภัยนะพี่น้องน้องก้นใส่ ตาพังเด้ออู้จะเป็นยังไง พังอือคืออือคืออยู่
อ๋อ โอ้หมดเลย ไฟบ่ไหม้เนาะ
อ๋อพี่น้องเอ้ยลูกเปิ้นมันหลุด อยู่ข้างยาอยู่ ถือเหยียบ เออ เหยียบเต็มๆแล้วพอมึง นี่ แม่นเบิด ถือเหยียบ
หมดแล้วจะมาโฮมกันพี่น้องของไฟของมัน
ดอกใหญ่อีหลี
เฮาบ่ได้คั่วเด้อ มันใกล้เฮามาซ้อมเอาเวลามันบาน
เห็นอยู่บ่เนาะ
เห็น
พี่จวนโทรมา
อืม
นั่งเด็กกบ นั่งให้ ไปรีวิวขายให้ ยุ่งสิป้าขอมึงสิ กำลังออกไปเอ้ยเห็ดนะ มันมีอยู่พื้นดินสิพี่น้องสิจังสิ น้อยแห้งพี่น้องเอ้ย บ่คิดว่าสิออกให้กิน ไก่ปานนี้ ห่างขางเที่ยงหน้าเลย ปลุกลูกสาวลูกมาเบิ่งหมอขาว
มื้อนี้เฮาบ่ได้ลงลบหญ้าพี่น้อง แต่กาเฮาตื่นมาสิลงลบหญ้าแต่เช้า มื้อนี้ขอมาหาเห็ดก่อนว่ะ มาผลมานซ้ำ
ดอกเห็ด
ใครอยู่แล้วยังมานเนาะ แต่เสียเที่ยวคือบ่ได้ลง ถอนหญ้า
แน่ สิอ๋อพอมึงเอ้ย เขาว่าเขาเก็บเห็ดเขา มันมาแล้วก็อุ้มอิ่มอิ่มอิ่ม หมุนพี่น้องเอ้ย ที่ว่าดังแล้วกระดันมือที่สามได้ยิน เหยียบเข้าไปพวก แล้วใหญ่เลย ฮะ
ไป
ไผ
ปุ๊บ
เออ ได้ยินเลยเด้ มือที่สามได้ยินเลยพี่น้อง ยังบ่ตอบไปที่ไหนได้ซะนะ เอาเก็บเฮ้ยเอาเก็บ เอาเก็บเอาเก็บ มือที่สามได้ยินแล้วพี่น้อง ไม่ใช่หรือ
อืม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 
เอ้ย
เท่ามัน กู
เฮ้ย
เห็นหมดหู
ข่อยเหลื่อมตา ข่อยเลยบ่เห็น เหลื่อมตาโคมเจ้า เดี๋ยวไปทางนี้ก่อน
กันบ่ห้องมา
เสียงกันบ่ลืมโกหรือลืมโกง
มันรอกันมัน ที่ยังไง คมคม
แหมฮักจัง
หิวอีกเออ เห็นบ่ มาเด้อ
ใส่กลมบ่นะจ๊ะ ฮะ เห็นอยู่บ่
ว่านี่ได้ลาย ว่านี่ข่อยบ่ได้พอดอก
บ้านนี่เขาบ่ได้พอดอก ให้แล้วเจ้ายังได้หลายเนาะ
หมุนหมุน โอ้ หมดแล้วบัด
บ่
แต่แม่มึงเลยเฮ็ดหวย กูชวนหาเฮ็ดโคกเฮ็ดหวยออก
อืมจนเพิ่นออกมันหักออกมานี่
ออกแล้วเขาลูกกลุ่มยังได้บ้าน เขาได้ในคุกมา
อืม
ยันเขาเอาเลยนะคอยมาสิลงไปเอา
หึ
เขาสิเอาในนี้ในกลุ่มเถอะเบิ่ง
อืมเราลงไปเดี๋ยวดิ อ๋อพี่น้องไอ้จิ้มจิ้มอยู่ จีน
เห็นหมอง
เอาเว้ย อย่าเดือน ตัวใหญ่ใส่หนูของงู
เห็นหมองเพิ่นแป้นน่ะ
โผล่ขึ้นมา
เนาะเพิ่นแป้นแล้วกำลังใส่ซ้ำกรุ๊ปนะ งามดอก
ขี่กระเดือนโผล่ขึ้นมาขี่ว่างูตัวใหญ่นี่เหรอขี่กระเดือนก็ได้ รั่วๆพี่น้อง โอ้ยเมื่อย
มันแป้น
นี่เฮ้ยนี่
นี่นี่
นี่นี่ นี่ นี่นี่สองดอก มันกำลังพ่นพี่น้องเอ้ย นี่แม่นไปเลยนี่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  นี่ มันจะตีน เนี่ยเดี๋ยวออกมาเจ้าเขี่ยไปพี่ อ่ะฮะครับ พี่
ข้างหลังเพิ่น
ไปหากับเมียได้เนาะ
เบิด
ลูกลูกชายนั่น เกี่ยวเนี่ยพี่เอ้ย หากับเมียเพิ่นเมียเพิ่น โอ้ดอกใหญ่เฮ้ยทั้งนี้เฮ้ย ชิพี่น้องเอ้ย
โอ้ยุงก็หลาย
โคตรม่วนเลย
ยุงก็ดีเหรอ
ม่วนอะไรผู้มันขาวในอยู่ ดูพี่น้องเก็บขาเดียว แต่ว่ายังไม่ได้ถั่วเด้อพี่น้องเด้อ มันแม่นไปเลยพ่ยังมีอยู่เฮ้ย โอ้ เอาเบิด พวกกี่เดือน กองอยู่ในหัวกับที่นี่เฮ้ยมันไปกองเลย เนาะ โอ้เจ้าต้องได้เขาในหัวนั่นนี่ แค่พี่ก็จะมีไปเจ้าเฮ้ย เดี๋ยวเคลียร์หาอีกก่อนเด้อพี่น้อง ม่วนขนาด เห็ดปวก น้อยพี่น้อง แต่ว่าดอกใหญ่ดอกน้อยปนกัน มันสิบลามออกมา
ฮะฮะเอาเอา หาหมองไว้
จะมาเก็บบ่เฮ้ย
โอ้ยคนละจังซี่
มันอยู่ไกลอยู่
มันเยอะแห้งเลย
เกือบเต็มขู่พี่น้อง
แค่เขาเคยได้ ลุงกลมกับห้องทามเมื่อกี้นี่เก็บเห็ดบ่
ลุงเสี่ยวพอกระเทยน้อยน้ำโต อ่ะพี่น้องเฮาสิเมื่อบัดนี้ได้โคม โอ้ยแท็กซี่ไปหาต่อ เขาเคลียร์นะแม่นั่นนี่นะเฮ้ย นี่แหละนี่ ขามาเขาขี่รถลงมา กับเสียมเล็กไปเมื่อบัดนี้ เฮ้ยแม่นลงกลมลงเบิ่งแล้วป่ะเขาหกหกนะเฮ้ยนั่งเหงาแฮนหมองเก่านะ เขาว่ายังร้ายได้นี่เฮ้ยเขาว่า เอา